โดยแบ่งพื้นที่มาจากที่ดินที่จัดซื้อไว้ เพื่อเตรียมก่อสร้างเรือนจำมหันตโทษ หรือเรือนจำกลางบางขวางในปัจจุบัน เดิมที กระทรวงยุติธรรมมีจุดประสงค์สร้างอาคารนี้ให้เป็นโรงเรียนกฎหมาย แต่เนื่องจากยังขาดบุคลากร จึงได้ยกให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวิทยาลัย หรือ King's College แทน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กรุงเทพถูกโจมตีอย่างหนัก โรงพยาบาลศิริราชได้อพยพคนไข้มาอยู่ที่สนามของศาลากลางจังหวัดนนทบุรี สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP นี้เป็น EP ที่ 16 สำหรับ EP นี้ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง ศาลากลางเก่าที่ท่าน้ำนนท์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามลุงตุ้มมาเลยครับ ท่านที่เป็นชาวจังหวัดนนทบุรี หรือที่เรียกตัวเองว่าเป็นคนเมืองนนท์และมีอายุต่ำกว่า 29 ปี คือเป็นผู้ที่เกิดหลังปีพุทธศักราช 2535 หลายคนคงจะไม่รู้ว่า อาคารไม้สักทรงโบราณหลังใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณที่เราเรียกกันว่าท่าน้ำนนท์ติดกับโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี เคยเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดนนทบุรี หรือถึงจะรู้ก็คงไม่ทราบว่าอาคารไม้สักทรงยุโรปหลังนี้ มีความเป็นมาอย่างไรก่อนที่จะมาเป็นศาลากลางจังหวัด ลุงตุ้มมีคำตอบครับ ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีหลังเก่า ตั้งอยู่บริเวณท่าน้ำนนทบุรี ใกล้กับหอนาฬิกา สร้างขึ้นโดยกระทรวงยุติธรรมในปีพุทธศักราช 2453 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยแบ่งพื้นที่มาจากที่ดินที่จัดซื้อไว้ เพื่อเตรียมก่อสร้างเรือนจำมหันตโทษ หรือเรือนจำกลางบางขวางในปัจจุบัน ตัวอาคารใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 559,868 บาท 69 สตางค์ ลักษณะของอาคารเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกสร้างด้วยไม้สัก โดยประยุกต์ให้เข้ากับภูมิอากาศเขตร้อน หันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลักในสมัยนั้น ตัวอาคารมีเนื้อที่รวม 2 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา เป็นอาคาร 2 ชั้น ฐานก่ออิฐถือปูนมี 7 หลัง วางผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบลานกว้าง เชื่อมต่อกันด้วยระเบียงทางเดินทำด้วยไม้ ซึ่งสร้างยื่นออกมารอบอาคาร หลังคาเป็นทรงปั้นหยามุงกระเบื้อง ยกหลังคาให้สูงเพื่อให้พื้นที่ใต้หลังคาทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อน มีช่องระบายอากาศจากแผงเกล็ดหน้าจั่ว เป็นอาคารที่มีความงดงามในการออกแบบและการก่อสร้างแบบเก่า ที่มีเอกลักษณ์ไทยและดูสง่างาม ฝีมืองานไม้มีความประณีต ราวระเบียงทำเป็นลวดลายโปร่ง รับกับบานเกล็ดไม้ช่วงบนที่เป็นกันสาดกันแดดกันฝน ทางขึ้นลงของอาคารมีหลายแห่ง โดยจะทำเป็นมุกยื่นออกมาและล้อมบันไดไว้ ทางเดินทั้งหมดทำด้วยแผ่นไม้ โดยชั้นล่างยกพื้นสูงจากพื้นดิน เจาะช่องเป็นห้องใต้ดิน ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ช่วยไล่ความชื้นที่อาจเกิดขึ้นจากที่ตั้งซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แม้บางครั้งระดับน้ำที่เพิ่มสูงทำให้ห้องใต้ดินเจิ่งนองไปด้วยน้ำ หากโครงสร้างใต้ดินที่เป็นไม้ซุงและไม้สักทอง ยังคงเป็นรากฐานที่มั่นคงของอาคาร ด้วยคุณค่าทางสถาปัตยกรรมและความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เดิมที กระทรวงยุติธรรมมีจุดประสงค์สร้างอาคารนี้ให้เป็นโรงเรียนกฎหมาย แต่เนื่องจากยังขาดบุคลากร จึงได้ยกให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวิทยาลัย หรือ King's College แทน ซึ่งโรงเรียนราชวิทยาลัยเป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2440 ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงต้องการให้เมืองไทยมีโรงเรียนชั้นดีแบบ King's College ของอังกฤษ โดยครั้งแรกมีที่ตั้งอยู่หน้าบ้านสมเด็จเจ้าพระยาธนบุรี แต่เมื่อกระทรวงยุติธรรมยังขาดครูและนักเรียนสำหรับโรงเรียนกฎหมาย จึงขอโอนโรงเรียนราชวิทยาลัยมาอยู่ในปกครอง และย้ายมาตั้งอยู่ที่นี่ในปีพุทธศักราช 2454 โดยจัดให้เป็นโรงเรียนประจำแบบ Public School ของอังกฤษ อาคารเรียนสมัยนั้นมี 3 หลัง สร้างเป็นรูปตัว L ชั้นล่างเป็นห้องเรียนหลังละ 4 ห้อง และห้องปิงปอง 1 ห้อง ชั้นบนเป็นห้องพักนักเรียน มีห้องนอนหลังละ 5 ห้อง และห้องเสื้อผ้าอยู่ตรงมุม นอกจากนี้มีอาคารสำนักงานอยู่ตรงกลางด้านหน้า และมีหอประชุมอยู่ด้านหลัง เรียกว่า Dining Hall ต่อมา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงรับโรงเรียนราชวิทยาลัยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ในปีพุทธศักราช 2459 แต่เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 2468 โรงเรียนก็ต้องถูกปิดลงด้วยภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ จากนั้นได้โอนย้ายนักเรียนไปรวมกับโรงเรียนมหาดเล็กหลวงที่กรุงเทพ และได้รับพระราชทานนามใหม่จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ว่า วชิราวุธวิทยาลัย เมื่อโรงเรียนราชวิทยาลัยเลิกกิจการไป พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้ย้ายศาลากลางจังหวัดนนทบุรี จากอาคารหลังแรกที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ณ บ้านตลาดขวัญ มาอยู่ณอาคารโรงเรียนราชวิทยาลัยแห่งนี้ เมื่อพุทธศักราช 2481 โดยแบ่งเป็นที่ตั้งของส่วนราชการต่างๆ ได้แก่ศาลากลางจังหวัด ศาลจังหวัด คลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอเมืองนนทบุรี สถานีอนามัย สำนักงานที่ดินจังหวัด สำนักงานเทศบาลเมืองนนทบุรี และบ้านพักข้าราชการ ส่วนหอประชุมด้านหลังเป็นที่ตั้งโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนนทบุรี หรือโรงเรียนสตรีนนทบุรี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กรุงเทพถูกโจมตีอย่างหนัก โรงพยาบาลศิริราชได้อพยพคนไข้มาอยู่ที่สนามของศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ระหว่างปีพุทธศักราช 2486 ถึง 2487 โดยสร้างอาคารชั่วคราวขึ้นเต็มสนาม ซึ่งครั้งนั้นกรมชลประทานก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน จากนั้นในปีพุทธศักราช 2501 มีการจัดตั้งโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีขึ้นที่นี่ โดยใช้พื้นที่ชั้นล่างของหอประชุมจังหวัดเป็นห้องเรียน ซึ่งภายหลังได้สร้างอาคารเรียนเพิ่มเติมอีกหลายอาคาร กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอาคารหลังนี้เป็นโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2524 และยังได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชินูปถัมภ์ในปีพุทธศักราช 2543 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ณศูนย์ราชการใหม่ถนนรัตนาธิเบศร์ในปีพุทธศักราช 2535 รวมเวลาที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีตั้งอยู่ณอาคารหลังนี้ยาวนานถึง 64 ปี ซึ่งทำให้พื้นที่บริเวณท่าน้ำนนท์มีความเจริญรุ่งเรืองจนเป็นศูนย์กลางของเมืองนนทบุรีสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีและส่วนราชการอื่นๆย้ายไปอยู่ที่ศูนย์ราชการใหม่แล้ว กระทรวงมหาดไทยได้ใช้อาคารศาลากลางจังหวัดหลังเก่านี้เป็นที่ตั้งวิทยาลัยมหาดไทยในสังกัดสถาบันดำรงราชานุภาพ โดยมีหน้าที่จัดการฝึกอบรมให้แก่ข้าราชการระดับต่างๆของกระทรวงมหาดไทย แบ่งเป็นโรงเรียนนักปกครองชั้นสูง โรงเรียนผู้บริหารระดับกลาง โรงเรียนข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานฝึกอบรมพิเศษ บางส่วนของอาคารยังใช้เป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี วิทยาลัยมหาดไทยเปิดดำเนินการอยู่ณอาคารแห่งนี้เป็นเวลา 16 ปี จึงย้ายไปอยู่ที่ทำการใหม่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เมื่อพุทธศักราช 2551 ปีพุทธศักราช 2552 อาคารหลังนี้ได้รับการอนุรักษ์และปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์จังหวัดนนทบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องราวความเป็นมาของนนทบุรี โดยรวบรวมเก็บรักษาและจัดแสดงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของชาวนนทบุรี เพื่อการเรียนรู้สืบทอดและอนุรักษ์ไว้ไม่ให้สูญหายไป โดยใช้พื้นที่ปีกด้านขวามือที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 เป็นพื้นที่ติดตั้งนิทรรศการถาวร อาคารไม้หลังเก่าสถาปัตยกรรมตะวันตก ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้ท่าน้ำนนทบุรี เป็นสถานที่บริหารราชการแผ่นดินให้กับชาวเมืองนนท์มาหลายยุคหลายสมัย ปัจจุบันยังคงหลอมรวมเอาความหลากหลายของเมืองนนทบุรี บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต วัฒนธรรม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษา แม้ขณะนี้อาคารหลังนี้จะทรุดโทรมไปมาก อาจเป็นเพราะยังขาดการดูแลจากทางภาครัฐ หรือจากสภาพสังคมที่ยังพัฒนาไปได้ไม่มากเท่าที่ควรจะเป็น หรือจากเหตุผลใดๆก็ตาม แต่อาคารไม้เรือนเก่าหลังนี้ก็สะดุดตาของผู้ที่เดินทางผ่าน และยังคงดูสง่างามในตัวของมัน จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP ที่ 16 ในเรื่องศาลากลางเก่าที่ท่าน้ำนนท์ หากท่านชอบเนื้อหาของเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม รบกวนช่วยกดติดตามและกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไป สวัสดีครับ